การฮึดครั้งสำคัญของ Monster Hunter Wilds กับการประกาศ Title Update 2 มาแล้ว ไม่รู้ว่าจะกู้ได้หรือเปล่า มีอะไรน่าสนใจเรามาลองตามไปด้วยกันค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง PlayTime base ในช่วงชวน play กับแฟรงกี้ค่ะ
จากที่ได้ดูในตัวอย่างแล้วตื่นเต้นเลยนะ เห็น monster 2 ตัวที่จะมานี่ก็คือลาเกียครูสและเซเลกิออสถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ <laughs> อย่างลาเกียครูสเนี่ยคิดว่าหลายคนอยากลงไปสู้ในน้ำแต่ข้อมูลจากผู้พัฒนาก็บอกว่า การสร้างระบบต่อสู้ในน้ำเต็มรูปแบบเนี่ยมันอาจจะซับซ้อนแล้วใช้เวลานานเกินไป เลยจะให้เน้นสู้บนบกเป็นหลัก แต่จะมีบางช่วงที่เจอกันในน้ำบ้าง <laughs> ซึ่งเอาจริง ๆ ก็แอบกลัวอยู่นะคะว่าพูดแบบนี้ก็เหมือนรีบอีกแล้วหรือเปล่า
โดยลาเกียครูสเนี่ยจะมีมินิเกมสู้ใต้น้ำโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆ ที่อยู่โดยรอบเป็นอาวุธ ไม่สามารถนำอาวุธหลักมาสู้ในน้ำได้
และอีกตัวคือเซเลกิออสที่เขาว่าจะยังคง step การเคลื่อนไหวที่เป็นเอกลักษณ์ แต่จะเพิ่มความเร็วและความลื่นไหลในการต่อสู้เพิ่มขึ้นอีก
และที่สำคัญทั้งสองตัวนี้จะมาในระดับ Arch Temple ระดับ 8 ดาวเลย โดยลาเกียครูสและเซเลกิรอสเป็น side mission ต้องการ HR 31 ขึ้นไปและ Temple ทั้งสองตัวนี้จะปลดล็อกหลัง HR 41 ขึ้นไปและผ่าน Quest บทลาเกียครูสและเซเลกิรอสมาแล้วนั่นเอง
และก็ทั้งสองตัวที่บอกเนี่ยจะมีชุดอาวุธและชุดเกราะเต็มรูปแบบ 2 ชุดด้วยนะคะ และคาดว่าจะมีอาวุธครบทุกประเภทเลย โดยเฉพาะของเซอร์กิออสทั้งผู้พัฒนาเขาว่าชุดผู้หญิงถูกอธิบายว่าสวยงามอย่างยิ่ง และชุดผู้ชายมีหน้าอกใหม่ที่สวยงามด้วยล่ะ และอีกอย่าง Layer Weapon ที่หลายคนรอคอยก็มาแล้วนะ โดย Layer Weapon จะเป็นเหมือน skin ที่เราไปหาชิ้นส่วนอาวุธที่เราต้องการ แล้วสร้างอาวุธนั้นขึ้นมา แล้วมาเลือกสวมทับอาวุธที่เราใช้อยู่ เพื่อความสวยงามนี้ส่วนตัวรอคอยมานานมากเหมือนกันค่ะ จะได้แต่งให้เข้ากับ layer ชุดที่เราใช้กันเลย
และที่น่าสนใจอีกอย่างก็เห็นจะเป็นให้เราเลือกผู้ช่วยเราหรือ Handler เป็นเอริกหรืออัลมาได้ด้วยนะ ซึ่งสามารถเปลี่ยนได้หลังจบ quest ปลดล็อกลาเคียโคนะคะ อันนี้ดีเลยสาวๆเราจะได้มีทางเลือกบ้างนะคะ
แล้วก็มี Event Quest มอนซุ่มรอบนี้เป็น Arch Temper อุทารุณาเรื่องวันที่ 30 กรกฎาคม แล้วก็เทศกาล Flame Fest เรื่องวันพุธที่ 23 กรกฎาคม ถึงวันพุธที่ 6 สิงหาคม และร้าน Provision Stockpile สามารถแลกเปลี่ยนไอเทมของเทศกาลก่อนอันนี้ได้แล้ว อันนี้ก็ดีนะเผื่อช่วงที่เราพลาดไปก็จะได้หาของมาใช้ได้ แต่ก็ลุ้นว่ากติกาจะเป็นอย่างไรกันนะคะ
แต่ที่น่าสนใจสำหรับสายแต่งตัวโพสท่าอีกอัน ก็เป็นการร่วมมือกับ Fender ที่นำเสนอ Fender Monster Hunter Telecaster ในเกม ที่ทำให้ผู้เล่นสามารถรับท่าทางที่เป็นเอกลักษณ์ ที่แสดงถึงการเล่นกีตาร์โดยมีการเคลื่อนไหวนิ้วที่ถูกต้องตามเพลง Proof of a Hero และเสียงที่บันทึกจากนักดนตรีตัวจริงด้วยค่ะ อันนี้ก็ดีจะได้เพิ่มสีสันเวลารอเพื่อนๆ หรือรออะไรบางอย่างหรือไปทำคลิปพิเทศกันนะคะ
และยังมีอีกนะ อันนี้สำหรับสายส่วนตัว หรือต้องการผู้ช่วยถ้าหากคนแมตตี้ไม่ได้ ก็จะมีการเพิ่ม Support Painter ใหม่ คือมีนาเป็นดาบโล ซึ่งปลดล็อกหลังจบ quest เนื้อเรื่อง A Hunter Bride และ Fabius แต่ว่าข้อมูลตัวนี้สามารถใช้ได้แค่ในช่วงเทศกาลเองนะ แอบเสียดายเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
และก็จะมีของมาขายอีกแล้ว ใครสนใจอะไรก็รอติดตามในหน้าร้านค้าของเกมได้นะคะ
จะปังหรือว่าพัง เรามารอลุ้นกันนะว่าเพิ่มขนาดนี้ จะกู้วิกฤตกระแสลบที่หนักมากในช่วงนี้ได้ไหม แล้วก็มีหลายคนบอกแฟรงกี้ว่าอยากให้เขาทำซับไทยมาให้มากเลย เพราะก็อยากรู้เรื่องเขาแบบละเอียดแบบได้รู้เรื่องไปพร้อมๆกัน อันนี้แฟรงกี้ก็เห็นด้วยนะ คนเราไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษกันทุกคน และคนอยากเสพเนื้อเรื่องมันก็ไม่เยอะ
และอีกอย่างทางตัวคนสร้างเกมเขาก็ออกมาชูโรงว่า ภาคนี้เน้นเนื้อเรื่อง ที่แรกๆเห็นว่ามาทำอีเวนท์ที่เมืองไทย นึกว่าจะทำซับไทยให้ซะอีก แต่ก็มาทำดื้อๆซะงั้น คนก็กดข้ามเนื้อเรื่องรัวๆสิใช่ไหมและคุณก็เป็นคนหนึ่งที่กดข้ามรัวๆหรือเปล่าคะ แล้วก็ปัญหาทาง performance ของเกม นี่ก็อีกอย่างที่ต้องลุ้นกันว่าจะกลับมาดีได้กี่โมงนะคะ <laughs> เอาเป็นว่าเรามารอดูกันตอนมันเปิดของจริงนะว่าจะเป็นยังไงกันนะคะ
เอาละค่ะ ช่วยแฟรงกี้และทีมงานกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง PlayTime base กดไลค์และพิมพ์คอมเมนต์มาพูดคุยกันเยอะๆนะคะอ้อถ้ามีเกมไหนหรือเรื่องไหนน่าสนใจก็แนะนำกันมาได้นะคะ วันนี้แฟรงกี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า กับสโลแกนของช่องเรา ให้เกมเป็นที่พักผ่อนจากอีกโลกหนึ่งของคุณ สวัสดีค่ะ